สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดู ติ๊กต๊อกเกอร์ พูดถึงลิซ่ากับเสน่ห์การเต้นของเธอ ทำไมน้องเต้นแล้วน่ามอง เพราะเธอมีสิ่งนี้ จากผู้ใช้ ติ๊กต็อก ที่ใช้ชื่อว่า soulreal official โดยเขากล่าวว่า หากพูดถึงนักเต้นที่เต้นเก่งอยู่แล้ว แต่ทำไมพวกเขาเหล่านั้นจึงต้องไปเรียนด้านการแสดงเพิ่ม ก็เนื่องจากว่าเพื่อเป็นการเพิ่มเสน่ห์แรงดึงดูดให้กับตัวเอง ซึ่งเขาก็ได้ยกลิซ่าขึ้นมาเป็นตัวอย่างโดยบอกว่าแน่นอนว่ามีคนที่เต้นเก่งกว่าลิซ่า แต่ทำไมน้องถึงเป็นอันดับหนึ่งในโซนของการเต้น นั่นก็เพราะว่าน้องลิซ่านะคะมี attitude ค่ะ มี inner นอกจากเธอจะเต้นเก่งเพราะถูก train มาอย่างหนักแล้ว ลิซ่ายังเต้นได้หลายสไตล์แล้วเอาคนดูอยู่ด้วย เธอสื่อออกมาได้อย่างดี มีเสน่ห์ดึงดูดคนดูทุกครั้ง เพราะคนดูส่วนใหญ่ไม่ได้เสพ skill ค่ะ แต่พวกเขาเสพอารมณ์ เรียกได้ว่าใครที่เห็นลิซ่ามันก็เหมือนมีพลังบางอย่างที่ทำให้คนหลงใหลในการเต้นของเธอประมาณนั้นเลยทีเดียว งานนี้ค่ะก็มีแฟนๆมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นจำนวนมากค่ะ เช่นบอกว่า จริงที่สุดในวงการนักเต้นมีคนเต้นกว่าลิซ่าเป็นร้อยคน แต่ในร้อยคนนั้นจะมีแรงดึงดูดสายตาได้ไม่ถึงสิบคน และหนึ่งในสิบคนนั้นก็มีลิซ่ารวมอยู่ด้วยค่ะ ใช่จริงๆ นี่โดนน้องตกไปเพราะไปเจอคลิปตอน Youth With You มา เธอเต้นแล้วมีเสน่ห์มันทั้งสวยทั้งเท่ดูแข็งแกร่งด้วย feeling ดีมาก อันนี้จริงมากเราดูคนเต้นมาเยอะ มีคนเต้นเก่งหุ่นดีหน้าสวยเยอะไปหมด แต่ยังไงก็ไม่เหมือนลิซ่า เห็นด้วยมากที่สุดน้องเต้นทีไรละสายตาไม่ได้เลย ใช่เลยลิซ่าเต้นไม่ใช่แค่ร่างกายเต้น แต่การแสดงออกทางสีหน้าท่าทางมันสื่อ บวกกับบุคลิกรูปร่างน้องดีมากมันเลยดึงดูดให้ตาไปมองแค่เธอ และนี่ค่ะก็คือเสน่ห์การเต้นของลิซ่าที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนเธอได้ ซึ่งแอดก็ขอหยิบยกมาแชร์ให้ได้ดูได้ฟังกัน พร้อมความคิดเห็นบางส่วนจากแฟนๆ ส่วนเพื่อนๆนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ